ไม่ไหม้ที่หญ้า จะไม่ไหม้ตรงข้างบนเลย หลายงานวิจัยนะครับที่ หลายที่นะครับที่มีการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปศุสัตว์นะครับก็ใช้วิธีว่า
หกก็คือชุมชนเรา นะขาดความสวยงามนะครับครับต่อจากนี้ไปนะครับเป็นบรรยายสรุปและแถลงแผนสถานการณ์นะครับก่อนที่จะมีสถานการณ์สมมุติใช้เวลาไม่ขอสวัสดีพี่น้องอปพร ตำบลท่าค้อ ทุกท่าน นะที่ ท่านมาร่วม ในการทำงานของเราในครั้งนี้ จะเห็นได้ว่า นะบ้านเมืองเราทุกวันนี้ นะได้รับความเดือดร้อน มากขึ้นเรื่อยๆตรงพี่น้องพี่น้องตกเลยครับก่อน เออก็เขียวหมดครับจะไม่มีไฟป่าแล้ว เมตร ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ไร่ นะครับเพราะนั้นเหลือเป็นพื้นที่ประมาณหกร้อยห้าสิบครัวเรือนนะครับมีแม่น้ำป่าสักไหลผ่านแบ่งแยกออกเป็นสองซีกนะทางซีกตะวันออกก็จะมีหมู่ที่หนึ่งที่สองหมู่ที่ทิศตะวันออกติดกับ ตำบลบ้านป่าและ อำเภอมวกเหล็กทิศตะวันตกทหารส่วนตำบลท่าค้อฝ่ายปกครองนำโดยนำกำนันนะครับที่ดูแลเรื่องนะเวลามีการขนย้ายอพยพต่างๆจะดูแลในเรื่องของ อความเรียบร้อย
ครับเอาท่านสุดท้ายครับหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าเจ็ดสาวน้อยสำหลันครับว่าที่ร้อยเอกวรเดชตลุศักดิ์ดำรงเดชครับ
นะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าปภจังหวัดท่านปลัดอำเภอนะครับ ท่านนายก องค์การเมืององค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อแล้วก็ เมื่อเร็วๆนี้ท่านเห็นไหมครับว่าการแข่งขันฟุตบอลยูโร มีนักฟุตบอลท่านหนึ่งก็เป็น เหมือน
พี่น้องเราไปดูนะครับก็ จุดจะวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะครับ
เนื่องจากนะครับผมตอนนี้สถานการณ์รุนแรงมากนะครับ
เพื่อที่จะให้ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนเข้าไปก่อนนะครับ
ขอระมัดระวังกันด้วยในการทำงานนะครับตอนนี้เราต้องเข้ารีบระงับเหตุนะครับเดี๋ยวน้ำน้ำไปก่อนเลยมือน้ำนะครับ
เราดูนี่นะครับ ที่ต้องเข้าขาดไม่ได้ก็คือตำแหน่งน้ำนะครับ
ตบหนึ่งตบสอง ตบซ้ายขวาเลยนะครับ
นะเป็นการลดอุณหภูมิ
อ้าว ตบสาม
นะครับลดความร้อน
ตบสามสตาร์ทเครื่อง
แล้วประกบซ้ายขวาจะมีมือตบนะครับมือตบเพื่อที่จะ
อ่าลงไปนอนเลยครับผม
แล้วก็ซึ่งมีรถน้ำไหนเขาก็อยู่แล้วมันมันไม่ตีนเขาไหม อยู่ตีนเขารถน้ำ ครับ ในส่วนที่ประสานสอดคล้องไว้ นะเขามีจุดใหญ่ ครับ ในส่วนที่ประสานสอดคล้องไว้ นะเขามีจุดใหญ่การตลอดควบคุมดูแลและก็เพิ่มเติมในเรื่องของอุปกรณ์ ที่จะดับไฟนะครับ ทุกหน่วยงานอุทยาน อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับเข้ามาร่วม